ครับ วันนี้ก็จะมาสอนเปลี่ยนหลอดไฟท้ายของ Volkswagen Passat นะครับ ตัว บี ห้าจุดห้า โดยที่วันนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็น สองดวงตรงนี้ แล้วก็สองดวงตรงนี้นะครับผม แต่จริงๆแล้วในโคมนี้มันจะมีไฟเลี้ยว แล้วก็มีไฟถอยอีกนะครับ ซึ่งมันจะใช้คนละเบอร์กับไฟ สี่ดวงนี้ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับว่าต้องใช้เบอร์ไหนนะครับ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
มันจะมีอันนี้ อันนี้ แล้วก็ข้างบนอีกสองอัน ก็บีบแบบ มันจะดังก๊อก บีบซ้ายบีบขวา แบบนี้ แล้วมันก็จะออกมาทั้งแผ่นเลย อืม โอเค ออกมาแล้วนะ เอาเบาฟุ้งออกนะ
ไม่รู้ ไม่ทราบมาแรง
อืม เอาเบาฟุ้งออกก่อน แล้วก็เปิดตรงนี้ บีบปุ๊บปุ๊บ
มองไม่เห็นเลย
ข้างบนสองอัน อืม ได้แล้ว หลอดไฟที่ใช้ก็ต้องเป็น Osram จี ยี่สิบเอ็ด สี่วัตต์นะครับผม อ่า ตอนซื้อดูขั้วดีๆ เพราะว่ามันจะเป็น บี เอ แซด สิบห้า ดี นะครับ เจ็ดสองสองห้า แบบนี้นะครับ เป็นสองไส้เนาะ แล้วก็มี เนี่ย ไอตัวล็อกตุ่มเนี่ย เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาระหว่างสองอัน ถ้าเป็นหลอดปกติอ่ะ มันจะอยู่ตรงข้ามกันเลย ซึ่งอันนั้นอาจจะหาซื้อง่ายกว่า แต่ว่ามันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ต้องดูดีๆ วิธีหลอดถอดหลอดไฟนะครับ ก็ง่ายๆ ก็แค่กดเข้าไปแล้วก็หมุนซ้ายออกนะครับ แค่นั้น เสร็จแล้วเราก็ใส่หลอดใหม่เข้าไปนะครับ สี่อัน ใส่ให้ถูกด้านนะครับ แต่ถ้าใส่ผิดด้านมันก็ใส่ไม่เข้าอยู่แล้ว